เรื่องราวก็แมวน้ำเขาเดินเกมรุกเร็วมาก แล้วคือแบบชอบเราจะเสียเวลาทำไมก็บอกสิว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ่อคุณวานก็จะทำยังไงดีอ่ะก็น่าจะเสน่ห์แรงหรือว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้ให้คนอื่นพูด
คือกำลังชอบอยู่ว่าแบบ
อย่าอย่าตัดอันนี้ทิ้งนะคะเฮ้ยฉันเล่นมุกได้แล้วอ่ะขอบคุณนะ
แขก MAGAZine อยู่กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
คุณวาราชา
สวัสดีค่ะ มิวพันษานะคะ รับบทเป็นคุณวานค่ะ
สวัสดีค่ะเลิฟนะคะ รับบทเป็นแมวน้ำค่ะ
ค่ะจูบามิมนนะคะรับบทเป็นต้นน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะมิวนิกค่ะ รับบทเป็นชมพูค่ะ
เย้
เรื่องราวก็แมวน้ำเขาเดินเกมรุกเร็วมาก แล้วคือแบบชอบเราจะเสียเวลาทำไมก็บอกสิว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ่อคุณวานก็จะทำยังไงดีอ่ะก็น่าจะเสน่ห์แรงหรือว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้ให้คนอื่นพูด
คือกำลังชอบอยู่ว่าแบบ
อย่าอย่าตัดอันนี้ทิ้งนะคะเฮ้ยฉันเล่นมุกได้แล้วอ่ะขอบคุณนะ
โอเคเข้าใจ
คู่นี้ก็
กำลังเข้มข้นเหมือนกัน
เรียกว่าไงดีมัน
กำลังจะไปต่อหรือบ้านแตก
เออมันมันมันข้ามเกี่ยวกันอยู่ ระหว่างโรแมนติกกับดราม่า
ใช่
Infinity
เออก็ยังคงเป็น roller coaster ต่อไป ยันวินาทีสุดท้าย
ของเรามันหวานเกินอ่ะ
เฮ้ย
ตัดขาเลย
โอ้
เดี๋ยวแฟนคลับก็รู้ว่าหวานเออ
อย่างเงี้ยหวานหวานน้ำตาไหลอ่ะ
เอางี้เอางี้ทั้งเรื่องเลยก็คือ ถ้าให้สิบก็คือเกินทั้งหมด
ใช่
เพราะทุกคนจะได้ชิมทุกรสชาติดราม่าอาจจะไม่อาจจะดราม่าไม่จริงก็ได้ ใครจะรู้
อาจจะแบบแกล้ง
คือเราพูดอะไรกันอะเอาหารร้อยในที่นี้ยังไม่เห็นใครพูดจริงสักคน
หนูก็ยังให้คำเดิมนะว่าพรหมลิขิตไม่มีอยู่จริงค่ะ เรื่องนี้พรหมลิขิตสร้างเองทั้งนั้น
ๆซึ่งประโยคพี่มิวมันควรจะเป็นแมวน้ำพูด เพราะว่าแมวน้ำลิขิตได้
นะ
ของเราเป็นมะระ
มาระ
มะระที่ถ้ากินดีๆ มันก็หวาน
อ่า
ถึงแม้มันจะมีขมบ้าง
มันอร่อยนะจริงๆแล้ว
คือถ้าเราแบบเคี่ยวเราต้มไปนานๆมันก็หวานไง
feel แบบว่าถ้าปรุงแต่งดีๆ รสชาติความหวานมันก็จะออกมา
เอ้ย
ใช่แต่มันก็ขมเหมือนกัน
โอ้ยฉันพูด
แต่กว่าจะออกอ่ะขมหน้าเบี้ยวนะหน้าเบี้ยวมาละ
ขมก่อนขมก่อนขมก่อน
แต่ใครจะไปรู้ตอนสุดท้ายอาจจะเป็นตัดปี๊บ
เออหรือว่าอาจจะตัดขาสองขา แล้วแล้ว
ตอนนี้แฟนคลับชื่ออะไรได้บ้าง
แต่ว่าอันฝั่งนี้สองขาอันนี้หนึ่งขาอะไรเงี้ยเออ
ไลฟ์เนี้ยยังไม่ได้อะไรเลยพี่เขาบอกไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เปลี่ยนชื่อไหมมาระที่คุณคู่ควร
เออ
ลองไหม
ความรักไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เออ
ขีดเส้นใหญ่ๆ
เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่
ต้องถามว่าไม่ประทับใจอะไรบ้าง
โอ้ย เราก็มั่นเกินอีกละ ให้คนอื่นพูด
หนูประทับใจทุกตัวละครเลยแล้วกัน คืออ่ะเรารู้ว่ามีใครเล่นบ้าง แต่เราไม่ได้เข้ากับทุกซีน แล้วพอได้เห็นอ่ะเออเห็นความน่ารักของคู่นั้น เห็นความแบบเอ้ยหลังจากที่คุณวานหันหลังปุ๊บยายแมวน้ำทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพี่ชมพู่พี่เอ่อ
เจกลีโอ้โหเข้าได้เยอะสุด
จิกลี เออจิกลีอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนทุกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยที่หนูไม่ได้พูดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนแบบทำไว้ได้ดีอ่ะ เป็นอะไรที่ย่อยง่ายจริง
แล้วซีนไหน
ๆมัน
ตอบว่าซีนไหนเพราะเขาถามว่าซีนไหนที่ชอบที่สุด
ชอบซีนที่เขามาญาติดีกับเรา ก็คือแมวน้ำจะเอาคุณวานไปเก็บ ชอบชอบซีนนั้น ชอบ energy ของคนที่พยายามเล่นในขณะที่หนูแกล้งหลับ และถ้าเบื้องหลังคือหนูกั้นขำสุดตัวสั่นโยกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือตลกมาก เขาเล่นกันตลกมาก อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะคะ อย่าให้ได้เห็นเบื้องหลังนะ แล้วก็จะมีอีกซีนหนึ่ง อันนี้ on ไปหรือยังไม่รู้ที่เจอสองคนนี้เหมือนกัน ก็ได้ได้แบบเป็นซีนแรกที่เข้าด้วยกัน เออ ก็น่ารักดี สองคนนี้น่ารักดีค่ะ
เลิฟชอบซีนบอกชอบ อี พี สี่ ช่วงท้ายอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการ improvise ที่แบบ
น่ารักอ่ะ
เออมันน่าขยุ่มแมวน้ำดีเลยก็รู้สึกว่าเออ มันมีคนร่วมอยากขยุ่มด้วยก็รู้สึกว่าโอเคถึงแล้วอะไรเงี้ยอืม
ชอบทุกสิ่งที่มีเธอ
ว้าย นี่แหละ
มาให้ไม่ทันตั้งตัวเลย
คือเขารอจังหวะนี้อยู่เข้าใจปะ
มาลาขมกี่
เขามา
เอาเอาเอาแบบดีๆอ่ะ
อ่ะเอาแบบนี้นะ
ฮะคือเขามาทวงคืนคนของเขาเขาที่แล้วเขาไม่มีไง
เขาก่อนหน่อย โอ้ยอยากให้ทุกคนกลับไปดูข้างหลังนะคะแล้วก็ใส่เพลงใส่เพลง
เออ ครั้งนี้เขาได้มาแล้ว
โอ้ยนะคน
เอาเถอะ ตามนั้นแหละ
เอาดีๆก็คือชอบผักกินไวน์ดื่มไวน์
ว้าว
ไม่เดี๋ยว
ไม่ใช่ซีนนั้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟังก่อน
อ่ะฟังก่อนฟังก่อน
ฟังก่อน
Don't judge
คือฉากดื่มไวน์อ่ะ มันมากกว่า love scene มันไม่ใช่แค่ว่าแบบเออจูบจูบเราเราโอเคเราได้จูบเราก็ประทับใจแต่หมายถึงว่า <laughs> แต่แต่หมายถึงว่าหลังจากสิ่งที่เราชอบมากกว่านั้นนะคือ พอเวลาแม่มากอกๆห้องเสร็จปุ๊บอะแล้วทุกคนแบบ <gasps> แตกตื่นแตกตื่นแล้วมันจะเป็นเหมือนฉากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ timeless หรือว่าแบบมันจะเป็นฉากเร็วๆแบบว่าทุกคนแบบเก็บของเก็บเรื่องเก็บนี่ใช่แล้วมันเป็นฉากที่แบบว่าต้องแบบ รีบกระกระดกไวน์ไม่ทิ้งนะเออกระดกเข้าปากอะไรเงี้ยจูรู้สึกว่าซีนอะไรแบบนั้นนะมัน
เสียดายไง
comedy ดีแล้วเป็นอะไรใหม่ๆที่จูนะไม่ไม่ค่อยได้เล่นแบบ comedy แบบนั้นใช่ก็รู้สึกตลกดี
อืม
กลิ่นไวน์กับขวาวาย
อยากแวะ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 
คืออยากแวะมากคือตอนนั้นน่ะพวกเลิฟนั่งดูแล้วก็แบบ react กันใช่ปะคือแบบโอ้โห
ใช่ อันดับแรกนะจิบไวน์ไปนิดเดียวจะจูบแล้วเหรอ เฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เครื่องมันติดมัน
เออ
คือ เอาจริงป้าจริงๆเครื่องน่าจะติดตั้งแต่ก่อนกินไวน์ละกินไวน์แอปไปงั้นแหละ
กิมจงกิมจิซุปอะไรไม่ได้กินหรอก
เออ
แล้วอีกอันหนึ่งคือชอบนี่อิมพอไว้กันเอ้ยปีอะไรอ่ะปีมะโรง
เอออันเนี้ยอันนี้ไวปะ
อันเนี้ยพี่มิวไม่
ไม
มัน่เป็นในบทป่ะหรือ
เป็นใน
จริงเหรอ
เอาจริงๆไม่คิดว่ามันจะขำมันขำหมอ
ไม่ข
นี่ขำหนักมากเลยแล้วแล้วนี่เหมือนไปต่อไม่ถูกอ่ะ
ำเหมือนแบบ
ว่าก็ตลกเนอะ
เออเออ
ตลก
มันตลกนะ
วายปีอะไรอ่ะ
เออปีมะโรง
ปีมะโรง
เออซีนกินไว้ก็ชอบค่ะแต่ไม่กล้าดูเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเขาเขาเขาขำชอบเหรอถ้าถ้าของตัวเองชอบที่เล่นกับพี่ชมพู่
อ่าเออ
คืออยู่กับแม่แล้วแบบว่าคือตอนแรกก็รู้สึกว่าพี่ชมพู่เขาเป็นคน energy ดีมากแต่พอ
อืมอืม
มาแบบตัดดูรวมจริงๆแล้วแบบโอ้โหเขาคือแม่ที่หลายๆคนน่าจะแบบได้เคยสัมผัสความเป็นแม่ที่แบบว่าเป็นไงลูกมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือ
อืม
แล้วเขาเล่นแบบลื่นดูแบบไม่มีตรงไหนขัดเลยอ่ะอืม
ยังอะไรอย่างเงี้ย ใช่ กับชอบซีนของคุณแมวน้ำที่แมวน้ำบอกว่าแมวน้ำไม่มอมค่ะ
เออเอออ๋อ
<laughs> ชอบวันนั้นมากแบบ
ดมผมเหรอ
ใช่มันรู้สึกมันเป็นการใช้คำที่แบบดูน่ารักอะแบบคนอื่นจะแบบว่าไม่ไม่เหม็นแมวน้ำไม่มอมค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารัก
ขอย้อนไป อี พี แรกๆ มาจะเจ็บเล็บเจล ลบกระดานไม่ได้ด้วย คือไม่เคยเห็นเขาเล่นด้วยกันสองคนเนี้ย ต่อให้แบบเราเรามาทำงานด้วยกันเราก็ไม่ค่อยเห็นว่าเออเขาทำอะไรกันอย่างเงี้ยอ่ะหลับหูหลับตากินอะยอมรับ คือมันจะมีซีนแบบว่าไม่ไม่อยากได้รับความขอโทษอ่ะเออเปลี่ยนคำขอโทษอะไรนะที่เธอทำแก้มพองอ่ะ
อย่างเงี้ยเออ
อ่ะลองทำให้ดูหน่อยอยากเห็น
ไม่อยากได้คำขอโทษอะอยากได้อย่างอื่นมากกว่า
เอ๊ะเอ๊ะ น่ารักมากอ่ะแล้วนี่มาชาวบ้านพูดกันแฟนกันเหรอ
เออแล้วรู้สึกว่าแบบ โคตรจะชาวบ้านอ่ะมาทำไมอย่างเงี้ยปะ
แล้วหน้าแมวน้ำอย่างเงี้ย
ทำอะไร หน้าเราดูก็แบบ มาทำไมเออ
มิวนิกบ้างมิวนิก
ดูมาถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบว่าเอาใจช่วยต้นน้ำมากเพราะเขาน่าสงสารมากในการที่เขาพยายามหว่านล้อมเราเต็มที่ให้เราพูดกับแม่สักทีใช่ไหมส่วนเราก็ยังแบบอึกอัก
เออ
คือก็อยากจะพูดว่าเฮ้ยใจกล้าหน่อยเว้ยเอาไว้สู้อย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ต้องมีคนที่เข้าใจฝั่งชมพูด้วยนะคะแบบว่าชมพูเขาก็จะแบบเป็นคนแบบแคร์ทุกๆคนไงเข้าใจทุกๆฝ่ายเออต้นน้ำก็น่าจะมีอะไรอยากพูดเยอะนะคะจริงๆแล้ว
ความในใจคือตอนดูอะแล้วก็แบบสงสารต้นน้ำอะ
เออเออ
เออจูนแบบเล่นแบบน่าสงสารมาก
เออแล้วแล้วไปยืนถอดรองเท้าอยู่ข้างหน้า
เออยืนสงสาร
เอาจริงๆสิแล้วละร้อนเท้าเหมือนกันนะไม่เล่นๆนะอยากบอกอะไรกับต้นน้ำเหรอคือ
อดทนเก่งมาก
เออก็ก็รู้แหละว่าเขาคงรักชมพูมากๆจริงๆถ้าในความเป็นจริงเลยก็คงเชียร์ให้เขาอดทนต่อไป
ไม่หนูอยากเอานั่นมาติงติงได้ไหมอะ
แบบ <laughs> ก็ก็แค่อยากบอกเขาว่าให้แบบให้เขาอดทนต่อไปเพื่อเพื่อความรักที่สวยงามในอนาคตแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็อาจจะต้อง
อุ้ยแกก็
ไม่มันต้องไหว
คือ คือแฟนคลับนั่งอย่างนี้แล้วนะเก่งอย่านะคะ
ก็ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจทั้งในมุมต้นน้ำแล้วก็ในมุมชมพู
เอาใจช่วยทั้งคู่
อ่า
มาว่าไงครับคุณแมวน้ำครับ
เก่งมากจริงๆเธอแค่สบตาเขาเขาก็ให้คะแนนเต็มร้อยแล้ว คือเขาแค่เล่นตัวแต่สายตาเขาก็แบบฉันให้เธอหนึ่งร้อย
เออ
เออเอาจริงๆนี่ว่าวานอะไปตั้งนานแล้วนะแต่แบบเก๊กทำไมอะเก๊กทำไมพี่ไม่เข้าใจ
ไปตั้งนานแล้ว
คือวันที่เก่งมากแบบแมวน้ำเจอหน่อย เก๊กเกินไปนะเงี้เดี๋ยวจะไม่จีบแล้วนะอย่างงี้
ไม่คือบางทีเราเราก็เล่นตัวบ้างให้คนรู้ว่าเออเราไม่ได้ง่ายนะจริงๆต่อให้ใจเราไปแล้วก็ตามเออ
สายตาก็ด้วย
เออ คือถ้าถ้าโดนเขียนว่าอาวานตกลงเป็นแฟนเลยก็คงไปแล้วอะ
ปากไม่ตรงกับใจอะไรแบบนั้น
อยากบอกว่าคุณวานวีนเก่งมากค่ะนี่คือจะวีนไปถึง อี พี สุดท้ายเลยไหม ไม่แต่หน้าหน้าเหวี่ยงมากเลยนะคือหนูว่าการที่หนูเข้าใจละว่าถ้าหนูอยู่นิ่งๆอ่ะหน้าหนูวีนจริงแล้วไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หนูด้วยเพราะว่าหนูไปลงตลาดมาแล้วสำรวจมาแล้วว่าถ้าไม่รู้จักหนูรู้สึกยังไงคะทุกคนก็ตอบว่าถ้าครั้งแรกไม่รู้จักกันอ่ะรู้สึกว่าหน้าวีนหน้าเหวี่ยงไม่น่าคบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้จักจริงๆก็คือไม่ไม่น่าคบด้วย
น่าคบ
ขอบคุณค่ะ
เออเป็นคนแบบใจดีติดตลกเอ
เออติดเกิน
อ มันอาจจะสลับกันไง เขาเครียดต้น เราหวานต้น อันนี้เขาหวานปลายเราเครียดปลาย
แอบ spoil ปะ
ไม่รู้
จะไปต่อ หรือพอแค่นี้
แล้วเมื่อกี้เป็นคนฮิวใจว่าไหวอะ แล้วเพิ่งพูดว่าไหวอะ
เอางี้แม่แม่ต้นน้ำชมพูที่ร้องไห้กันหมดแล้วนะตอนนี้
ใครจะไปรู้เราอาจจะ happy
หรืออาจจะแยกย้ายก็มีคนใหม่ หรือสุดท้ายคุณวานจะกลับไปหาม่านมุก
ว้าย อยู่เฉยๆแล้วโดนอีกแล้วโว้ย โว้ยวีละ
อันเนี้ยไม่ใช่วานวีน มิววีน
อยู่เฉยๆให้ม่านมุกเขาไปอยู่กับเนยนู่นเฮ้ย
ไปเรื่อย
เอาไปเรื่อยเอาไปเรื่อย
พี่อะไร คือทุกคนหาอะไรจากการจบครั้งนี้ไม่ได้เลยสักอย่าง
ตอนจบอาจจะเป็นวานกับแมวน้ำมีลูก
ว้ายคุณสม หรือแมวส้มตัวใหม่ชื่อภูมา
ไม่หรือหรือสุดท้ายแล้ว ทุกคนอาจจะช่วยคอมเมนต์มาว่าอยากให้จบยังไงแล้วเราอาจจะไปถ่ายตอนจบใหม่
ว้า
แบบนั้น
ย อันเนี้ยบอกเลยว่าโอกาสมีน้อยมากอ่ะหนูยังไม่ได้พูด
จริงจังนะคะพี่มิวจริงจังนะคะ
อ่ะหรืออ่ะหรืออ่ะหรือว่า ร้านชำอาจจะอัปเกรดมีสองชั้นก็ได้ใครจะรู้ติดแอร์ด้วยนะมาเมล่า อาจจะขายมาการอง หรืออาจจะมี merchandise
อันนี้เวลาถึงกี่โมงพี่ พวกเราสามารถพูดกันได้ต่อไปอีก
หนูว่าที่คนที่อะไรนะคำเออคนทีละคำเออคำทีละเอ้ย
ละคำ คนละคนละคำทีละคน
ใครคิดออกพูดก่อนเลย
ไม่หรอกว่าคลิปนี้ไม่ต้องตัดหรอกมันไม่มีช่องให้พี่ตัดเลย
เออ ใช่
ค่ะยังไงก็ขอฝากคุณวานร้านชำด้วยนะคะ Whale Store XO XO ค่ะ
เรื่องจะเป็นความจริงยังไงก็ ทุกคนต้องดูวันไหนคะ
ทุกวันพุธนะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ย้อนหลังได้ที่
อ่าแล้วก็ย้อนหลังได้ที่ทาง Netflix นะคะ เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะ
เย
มาติดตามความจริงกันนะคะ
้
แล้วก็อย่าลืม
มาหาความจริงกันดีกว่า
อย่าลืม แฮชแท็กใน X ด้วยนะคะ พวกเรารออ่านแบบเรียลไทม์อยู่นะคะ
ใช่ค่ะมาเจอกันนะบ๊ายบาย
ใช่